อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่รายการ Heartbreaker ที วี นะครับอยู่กับผมนะฮะนายแองเจโลคนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับเกม If นะฮะ If มาหรือ If นะฮะผจญภัยในแกลเลอรี่สยองขวัญนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวก็ new game กันไปเลยแล้วกันนะฮะจัดไป โอ้ยเสียงเสียงกีตาร์เพราะจัง In the early afternoon under a gray sky ในวันที่อ่าตอนบ่ายในยามบ่ายนะครับ ภายใต้ท้องฟ้าสีเทา อิฟและครอบครัวของเธอจะไปเที่ยวที่อ่าแกลเลอรี่ศิลปะกันนะครับ โอเค Did you remember everything Eve อ่าเธอจำทุกอย่างได้ใช่ไหม If โอ้เธอเอาผ้าเช็ดหน้าของเธอหรือยัง เธอรู้ไหมว่ามันเป็นของขวัญวันเกิดของเธอ เอาเก็บไว้ให้มันเก็บไว้ดีที่สุดนะ อย่าให้มันหายโอเคนะ โอเคครับ โอเคฮะแม่ <laughs> โอเคค่ะ ต้องเป็นค่ะเพราะว่าตัวหลักเราเป็นผู้หญิงนะครับว่า <laughs> โอ๊ยทำไมตัวเองต้องพูดค่ะอย่างนี้ด้วยวะอ้ายตายแล้ว <laughs> Well โอเค พวกเราอยู่ที่นี่แล้ว นี่เป็นครั้งแรกของเธอใช่ไหมที่ได้มาเที่ยวใน Art Gallery เนี่ย ใช่ไหมอีฟอ่า โอเค พวกเรามาที่นี่เพื่อจะมาชมงานศิลปะของเกียร์ทีน่าใช่ไหมฮะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรืออ่านผิดนะฮะ น่าจะเป็นเกียร์ทีน่านะครับอ่า and they don't just have painting พวกเขาไม่ได้ทำแค่งานศิลปะนะ พวกเขาก็จะทำอย่างอื่นด้วย น่าจะเข้าใจไหม แล้วก็อย่าอย่ากับมีปัญหานะอีฟ แล้วก็มีความสุขกับมันซะ โอเคครับ ได้ได้โอเค เดี๋ยวพวกเราต้องไปที่โต๊ะลงชื่อก่อน อ่าใช่ พวกเราต้องไปเซ็นชื่อมาว่ามาแล้ว <laughs> หรืออะไรสักอย่างเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่าอีฟหันไปมองโอเคนะอยากไปก่อนละอีฟใช่ไหม โอเค ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าต้องเงียบๆนะเข้าใจไหม แล้วก็ อ่า แล้วก็อย่า อะไรวะ not that there any need to worry about you อย่าทำให้ทุกคนต้องเป็นห่วงเข้าใจไหม แล้วก็อย่าทำให้คนอื่นน่ะ มีปัญหาด้วย ครับ <laughs> ครับแม่ ไม่หือไม่อือแน่นอนครับแม่ ขอโทษ <laughs> โอ้นี่มันปลาปลาน้อยคอยรัก นี่มันอะไรไม่รู้ เฮ้ย นี่มันมุกินี่นะมุกิจากเคองไงครับ <laughs> เออไม่ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงฮะ เหมือนในที่เดี๋ยวเรามาสำรวจสำรวจแมปกันก่อนแล้วกันนะฮะ เผื่อเผื่อมีเผื่อมีอะไรต้องได้ดูได้ชมกันนะดอกไม้สีแดงน่ารักสวยจุง <laughs> สวยจังเลย โอเค ตรงนี้หมดแล้วกลับมาที่เดิม โอเคเราขึ้นมันอะอ้าวอ้ออ้อแม่ พ่อกับแม่หายไปไหน ไม่รู้ อ่า นี่ฮะ รู้สึกจะเป็นแกรี่นะครับ เป็นตัวละครเอกฝั่งชายของซีรีส์อีฟนะฮะ ก็เดี๋ยวอาจจะได้เจอกับเขาในเนื้อเรื่องนะครับ โอเค ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะโผล่มาใน part ที่เท่าไหร่ เราก็ต้องดูกัน ฮะ นี่มันรูปอะไร อ่าน word world you don't know this word อ้าว หืม ไหนนี่ แล้วทำไมเสียงดนตรีเงียบ ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้ว ทำไม อ้าว แล้วทุกคนอ่ะ ทุกคน anybody here อย่า ไฟดับ ไฟดับ เสียงใครเดินวะ ได้ยินไหมฮะ ตึกตัก ตึกตักอยู่ เสียงใครเดินวะ save อ่า save ได้ โอเค save ทิ้งแม่ง save ทับแม่ง <laughs> save ใครไม่รู้ save ทับแม่ง เอ่อ no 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 เอ่อ ปล่อยหนูออกไปจากที่นี่นะ เอ่อ entrance lock ประตูล็อก ทางเข้าล็อก ล็อกได้ไงอ่ะ ทำไมอ่ะ It does like a lock but มัน มันดูเหมือนว่ามันจะไม่ล็อกนะ แต่ว่ามันเปิดไม่ได้ อื้อหือ เปิดไม่ได้เพราะอย่างนี้นี่เอง ซอสมะเขือเทศเต็มเลย เลือด เลือด no one allow ไม่มีใครอยู่เลย ทำไมไม่มีใครอยู่อะฮะ นั่นมันอะไร เสียงคนเดินยังไม่หายไปเลยนะฮะ ตั้งแต่เมื่อกี้นี้ละ มันก็ตึกตักตึกตักอยู่เนี่ย เสียงใครเดินวะ ไม่ใช่เสียงอีฟแน่ๆ เออ <coughs> จะไอทำไม ตกใจหมด โถ่เอ้ย Of spirit beautiful you don't know this word ทำไมอะ ไม่รู้จากคำนี้ละ โอเค มันเสียงใครเดินว่าทำไมมัน ตึกตักตึกตักอยู่ตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ย เริ่มหายไปแล้วฮะ นะ แล้วก็กลับมา เสียงใครวะ เฮ้ย เสียงของไอ้คนเมื่อกี้หรือเปล่าวะ เออ เออ มันไม่ได้ มันดูเหมือนจะไม่ล็อกแต่มันเปิดไม่ได้ อีกแล้วเหรอ ข้างล่างก็เหมือนกันนะ เยอะ โอ้ย เปิดไม่ได้เพราะอย่างนี้นี่เอง ไอ้บ้าเอ้ย this โอ้ย เงือบ เอ่อ no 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 อ่า man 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 อะไรไม่รู้ เออ มันเสียงใครเดินตัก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 หัวแม่งเอ้ย ขออภัยในคำ ขออภัยในคำไม่สุภาพบ้างเนี่ยฮะ โอเค เออ เอ๊ะ โอ้ แมว แมวจะร้องทำไมลูกพ่อตกใจ นะ อะไรอะ ทำไมมีหมึก There blue liquid มันมี เอ่อ น้ำ เออ ของเหลวนะ น่าจะเป็นของเหลวสีฟ้านะฮะ ไหลออกมาจากข้างหลังเฟรม โอ้โห โอ้โห สยอง คำ อีฟ มา ยินต้อนรับนะ อีฟ ครับ ต้อนรับผมก็ได้ เอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้มีคำอะไร ยังไม่ได้อ่านเลย ลองไปอ่านก่อน Come down below if มาข้างล่างนี่สิ if โอ้ย ขออภัยนะ โอเค มาข้างล่างสิ if เดี๋ยวฉันจะทำ เออ <coughs> วู้ ขอโทษนะฮะ <coughs> มาข้างล่างสิ if ฉันจะให้เธอดู พื้นที่ อ่า พื้นที่ความแห่งความลับนะฮะ โอเค ข้างล่าง ข้างล่างก็น่าจะลงบันไดนี้ไป นะฮะ โอเค ข้างล่างตรงนี้ น่า มีรอยเท้าด้วย นะ จอม โอ้ย จุ๋ม จอมไปแล้ว เออ เสียงดนตรี เสียงดนตรีมา เดินขึ้น อ่า หาย โอเค โอเค ลงไปใหม่ โอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ต้องมา เอ่อ อะไรอะ The Fit ที่ตรงนี้เปิด เซฟครับ เซฟ อีกล็อก มันล็อก มันร็อกอีกแล้ว มันช่างร็อกซะเหลือเกิน อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ทางหาย ทำไมทางหายอะ คำ คำ ยินต้อนรับ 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 โอเค เอา blue orange rose Orange rose นะครับ ผู้หญิง อย่าพึ่งนะ มีกุญแจ เอ๊ะ มันยิ้มทำไม ทีฟ <coughs> โจร โจร เออ โจรนะฮะ โจร โอเค โจร รู้ว่าเป็นโจรนะ ไม่ต้องเหยาย้ำขนาดนั้นก็ได้ แค่แบบกุญแจเฉยๆ ไม่ได้ไปขโมยบ้านใครซะหน่อย อู้ เอ๊ะ เดี๋ยวเราเซฟ โอเค use the blue key นี่ครับผม โอเคครับ เอา blue ตัวอะไร แมงมุม เอ่อ เข้าประตูนี้ ขาดทางขาดเข้าไม่ได้ โอเค ถ้าทางมันขาดเข้าไม่ได้ เราก็ต้อง ขึ้นข้างบน อ่า โอเคครับ เมื่อกี้คัดหน่อย ปัญหานิดนึงฮะ โอเค มา กลับมา <coughs> ต่อกันที่ if นะฮะ จะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวนะ ไป Beware the edge ระวังขอบ ขอบมีอะไรวะ เฮ้อ โอ้ย สะดุ้ง เฮ้ยนี่ก็สะดุ้งเลยเดี๋ยวนะเราต้องขึ้นเออ โอ้ โห ดีที่อ่านอู้ ดีที่อ่านป้ายก่อนแม่ง เงินสะดุ้งตายแน่ๆเลยโอเคเดี๋ยว save ไว้ก่อนครับ save อ่า โอเค แอน เอ่อแอน มันล็อกละรูป มันดูเหมือนว่ามันจะเอาออกมาได้ โอเคได้รูปของรูปวาดของรูปมดแล้วนะครับ โอเคเดินไป อืม หนอน หนอนน้อยคอยรักเนี่ย เอาอันนี้วาง นี่ เออโอเคอุ๊ย โอ้ ตายเลยขอโทษไม่ได้จะฆ่าแกนะฉันก็แค่อยากจะเดินข้ามอยู่ไม่รู้ว่าแกจะตายฉันขอโทษ เอ้ย อันนี้มันหุ่นอะไรอะ คุยด้วยได้ไหมไม่ได้ รูปปั้นไร้หัวมันมีอะไรอยู่บนพื้นโอเคเก็บอืมกุญแจเขียวกุญแจเขียวเก็บกุญแจเขียวแล้วต้องวิ่งหนีโอ้โห เฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่าอย่ามานะเว้ยกลัวนะเว้ยน่านล่วงครับล่วงไปแล้ว <laughs> ล่วงไปแล้วสะใจกุญแจเขียวต้องใช้กับประตูเขียวนู้นแน่ๆเลยครับมันต้องใช้แน่ๆแน่ use the green key โอเค โอเคเดี๋ยวนะ อืม อืมเอ๊ะ ไหนนี่อันนี้ Metal Stone Storehouse โอ้โห อุ้ยอย่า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 มาทางนี้อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ เอ้า โอ้ยไปสะดุดอะไรล้ม อ่ะได้หางปลามา ปักดอกไม้ ได้ได้ได้ดอกไม้เพิ่มเอ๊ะเสียง โหยของเหลว ได้ได้ดอกไม้มาเอ้ยไม่ใช่ได้ปลาได้ปลากับดอกไม้มานะครับเอ้ย อะไรอะ Play hide and seek เล่นซ่อนแอบ เล่นซ่อนหา ซ่อนหา กด อืมมืดเลย มืดเลย มันต้องซ่อนอยู่ตรงนี้แน่ๆตรงนี้แน่ๆ อู้ อื้อหือมือ มือน้อยคอยรัก มาทำไม โอ้ อู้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 อันนี้อันนี้แน่ๆ เอ้ยเจอแล้ว Found me you get prize เจอฉันแล้วนายต้องได้ของขวัญน่ะได้ของขวัญ นี่แล้วเราเก็บปลานี่มาทำไมอ่ะ แล้วมือนี่ไม่คิดจะหายไปไหนเหรอฉันตกใจนะเนี่ย อ่าโอเคอ๋อนี่นี่นี่ใส่นี่แน่ๆเลยครับ ใส่เข้าไป อุ้ย เสียงแมวร้อง เสียงแมวร้อง <laughs> อีเดี๋ยวขึ้นไป เอ่อ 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 จะ จะ โอ๊ย อี โอ้ย มันถุยไปทำไมเต็มหัวเลย สกปรกนะเราอะ A total white painting Look closer they actually small มองให้ดีๆสิ มันมีเลขอยู่ในนั้น สีแดง เลขเก้า แล้วพวกตัวเลขนี้ไปทำอะไรอ่ะ อันนี้ beware of lip อุ้ย นั่นปากหรือหัวใจ เฮ้ย โอ้ โอ้ อ่า ตกใจ ฉันตกใจ ฉันตกใจ <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ย The Liar Room ห้องแห่งคำโกหก คำโกหก คำโกหก ฉันคุย The one in white speak truth stand to south step ผมว่านะ เดี๋ยวนะ สีแดง yellow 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 one speak truth สีฟ้า two speaker green where ผมว่านะฮะ ไอ้พวกที่แบบว่ามีคนอื่นโบยมาอย่างนี้เนี่ย มันต้องพูดโกหกแน่นอนนะครับ นี่เราเชื่อคนน้ำตาลดีกว่า ไปทาง east east ก็คือตะวันตก แล้วตะวันตกมันอยู่ทางขวา อ่า ให้ไปขวาสี่เก้า แล้วก็เดินขึ้นสองเก้า โอเค ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง pull up อ่า มันคืออะไรอะ เลขสี่ โอ้โอ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร เลขสี่เหรอ สี่ แล้วตัวเลขนี้มันทำอะไรอะ โอ้โห แดง เอ้ย ทำไมมันโดนอย่างเงี้ย แล้ว โอ้โห คน ไอ้คนพูดความจริงนี่โดนหนักกว่าเพื่อนเลยเนี่ย โอ้โห โอ้ย มันโดนลุมแน่ๆเลยครับ ดูทุกคนดิถือมีดถืออะไร โอ้ย เสียสงสารจังเลย โอ้ย แล้วไอ้เนี่ย ไอ้นี่มันทำอะไรอะ เฮ้ย ร่วง ตายไหมเนี่ย เอาเป็นตุ๊กตา <laughs> เป็นตุ๊กตา โอเค There a door on the ground door number on them สิบแปด สิบแปด สีเขียว ทำไมเลขมันถึงมีหลายสีอะ The password โอ้โห เป็นอย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เอง โอ้โห เดี๋ยวนะ ขอกลับไปดูตัวเลขใหม่ก่อน โอเค เขียว เขียว สิบแปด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  ม่วง ม่วง ม่วงเท่าไหร่ ม่วง ม่วง ม่วงสี่ เขียว สิบแปด ม่วงสี่ ม่วงสี่ แดง แดงเก้าหรือห้าวะ แดง เดี๋ยวนะ ม่วงสิบ เขียว สิบแปด อู้ <coughs> ลืม ม่วงสิบแปด เดี๋ยว ม่วงสิบแปด เอ้ย ม่วงสิบ เอ้ย เขียวสิบแปด แดงสี่ เอ๊ะ เขียวสิบแปด แดงเก้า เขียวสิบแปด แดงเก้า ม่วง ม่วง ม่วงสี่ เอาทั้งหมดมาคูณกันเหรอ สิบแปดคูณเก้าบวกแปด ก็คิดเลขแป๊บนะฮะ โอเค หนึ่งร้อยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูก่อน ร้อยหกสิบหก โอเค ร้อยหกสิบหก ร้อยหกสิบหก แม่ โอเค ได้แล้ว มันมีเสียงด้วย แอปเปิล เอามาทำอะไรกินได้ไหม แอปเปิลเอามาทำอะไรกินได้ไหม กินไม่ได้เพราะมันเป็นไม้ เยอะ ไฟ ตกใจ ทำไมถึงทำให้ตนตกใจ ปากนี้เอาไปทำอะไร Hungry give food that to give to me ให้แอปเปิลไม้กับปากงับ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  โอ้ย อร่อย Let you pass now go to my mouth อ่า เข้าไปเนี่ยนะ ไม่ ไม่ไว้ใจครับ โอเค งั้นเดี๋ยวขอจบการเล่น if part แรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็ยังไงถ้าผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันกับ if part สองอ่ะ บ๊ายบาย
ไม่ใช่เธอรออยู่บนฟ้าไกล ต้องเอื้อมไปคว้าเธอเด็ดลงมาหรือไรที่